แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ชอบอะไรพวกเนี้ย ไม่ต้องซื้อก็ได้มันแพงนะฮะ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสแตม Power Ranger Talk Talk นะฮะกับการรีวิว Power Ranger Lightning Collection นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่รู้สึกพิเศษสำหรับผมมากๆนะฮะกับการรีวิวตัว In Space Psycho Green Ranger นั่นเองนะฮะถ้าใครเคยดูคลิปประวัติไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเล่าอะไรเยอะนะฮะแต่ว่า ถ้ายังไม่เคยดูเนี่ยบอกให้ฟังคร่าวๆก็คือเขาเป็นหนึ่งในอดีต Ranger ที่เคยปกป้องจักรวาลนี้ มานะครับแต่ว่าทรยศไปเข้าข้าง เดียวกับฝั่งร้ายนะฮะ กับ Dark Spectre จนกลายเป็นหนึ่งใน วายร้าย Ranger คนแรกของ Dark Spectre นะครับ ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีวายร้ายที่เป็น Ranger ตัวนี้ตัวเดียวนะ มันมีตัวอื่นอีก มีก่อนหน้านี้อีก แต่ว่าที่อยู่ใต้สังกัดของ Dark Spectre ก็มีแค่ตัวของ In Space Psycho Green Ranger เท่านั้นนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวแพ็กเกจกันเลยนะครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะฮะว่าแพ็คเนี้ยมันมาไม่ครบนะฮะ ผมได้มาจากน้องท็อปนะครับผม ตัวน้องท็อปเนี่ยเขาไป pre มาให้จากร้านที่ต่างประเทศนะฮะ แล้วทางร้านอ่ะมันน่าจะไม่ใส่มาให้ไม่ครบนะครับ เพราะว่าตอนที่คุยกับท็อปอ่ะท็อปบอกมันครบ นะฮะ แต่พอมาถึงไทยมันไม่ครบนะฮะ ท็อปเขาก็เลยบอกเอาไม่เป็นไร พี่ไม่รับก็ได้อะไรเงี้ยแต่แบบไม่เป็นไร ผมไม่ชอบ ตัวเอฟเฟกต์อยู่แล้ว ก็บอกไม่เป็นไรแล้วไปท็อปไม่มีปัญหาอะไร นะ อยากได้นะครับผม ก็มันจะมาไม่ครบนะ บอกไว้แค่นี้แหละครับ แพ็กเกจก็สวยงามนะฮะ สีเขียว คือ Power Ranger เนี่ยส่วนมากแพ็คมันจะ สีปกติมันจะขาวมันจะกลืนกันนะฮะเขาไม่ได้เลือกว่า เพราะว่าเป็นเป็นแพ็คนี้ จะเป็นสีนี้ไม่ใช่นะ มันปกติมันเป็นกล่องขาวๆนะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ยกล่องมันเขียวมันพิเศษตรงที่เนี่ยเห็นไหมกล่องมันจะสีเขียวทั้งอันนะฮะ ตัดกับ สีอื่นของ ของกล่อง Power Ranger ทั่วไปนะครับ ข้างๆก็จะเป็นหน้าของ Psycho Green นะฮะ ซึ่งผมชอบกล่องแบบนี้มากนะฮะ มันเป็นกล่องกระดาษแล้วก็เวลาเรียงต่อๆต่อๆต่อๆกันอ่ะ มันสวยนะฮะ แต่ว่า มันยกเลิกไปแล้วก็ช่วยไม่ได้นะ Hasbro นะนะฮะ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรเลย ก็มาเป็นแค่ตัวเปล่าๆ พร้อมกับ Effect Part นะฮะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน ไม่มีอะไร มีแค่หน้า Psycho Green พร้อมกับโลโก้ In Space นะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมแกะแพ็คเสร็จแล้วเรากลับมาเจอกันอีกทีนะครับ แกะแพ็คออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของที่อยู่ในแพ็คนะฮะ ถ้าไม่รวมกับพวก Effect Part ที่มันหายไปนะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ มาแบบ มินิมอลนะฮะ พอมีพอใช้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ รายละเอียดนะฮะ ก็ดูจุดขยับอย่างแรกนะครับผม หัวเนี่ยหมุนได้ปกตินะฮะ เงยหน้าได้ ก้มหน้าได้ หันข้างๆได้นิดหน่อยนะฮะ แขนเนี่ยหมุนได้ปกติเลยนะครับผม ถ้าเกิดงัดขึ้นไป คือตรงๆมันติดอันนี้ แต่ถ้าเกิดคือดันขึ้นไปมันเกาะมันนิ่มแหละ แต่ว่า เราหมุนอย่างนี้เอาก็ได้ นะฮะ แต่ถ้าเกิดจะแบบดันตรงๆไปเลยเกาะเบี้ยวนะ อย่าไปทำอย่างนั้นนะฮะ ข้อมือก็ไอ้แขนเนี่ยก็งัดขึ้นข้างๆได้ ได้ป่าวะ ได้นะฮะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันติดมันติดนะ ทำไมข้างนั้นติด เออได้ประมาณนี้นะฮะดึงขึ้นไม่ได้เยอะมากซึ่ง Psycho Green ทุกตัวเป็นไอไซโคเรนเจอร์ทุกตัวมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมกล้ามเนื้อ biceps มีนะฮะหมุนได้ปกติเลยแขนก็เป็น สองจอยปกตินะฮะข้อมือก็เป็นกลางเข้ากลางออกนะครับผม ซึ่งมือที่ให้มาพร้อมกับตัวเนี่ยมันเป็นมือที่ปล่อยพลังสายฟ้าโจมตีนะฮะซึ่ง ก็มาทุกตัวอยู่ดีไซโคเรนเจอร์ทุกตัวมีตัวนี้มานะครับ เอวก็หมุนได้ปกตินะฮะ จังหวะ ก้มก็ได้เยอะอยู่นะฮะ ก้มประมาณนี้นะครับผมขากลางได้เท่านี้นะฮะเพราะติดเกาะแล้วนะครับผม เตะได้เท่านี้ เตะหลังไม่ได้นะฮะต้นขาหมุนได้ นะฮะปลายเท้ากดขึ้น งัดลงได้ตะแคงได้เข่าล่ะ โอ้โหเข่า อืม เข่าค่อนข้าง นิ่มนะฮะ มันไม่ได้แข็งเหมือนไซโคเรนเจอร์ตัวอื่นที่ผมมีนะฮะตัวนี้มันคือมันไม่ได้มันไม่ได้นิ่มเล่นไม่ได้มันนิ่มเล่นได้แต่ว่ามันจะนิ่มกว่าตัวอื่นที่มีมันก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยน่าเสียดายนะฮะมันดูเนี่ยมันดูอ่อนๆนิดนึงแต่ก็เล่นได้เล่นได้ไม่ได้แย่ถึงขั้นแบบ พวกตัวผู้หญิงยุคเก่านะฮะตัวผู้หญิงยุคเก่านั้นคือเล่นไปถ้าเกิดเล่นไม่ดีก็คือขาดอันนี้ไม่ขาดหรอกแค่ว่าต้อง ใช้สองมือจับเวลาขยับมันจะได้ไม่ลุ้นพังนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของจุดขยับนะส่วนเรื่องของ รายละเอียดและตัวนี้ก็ สวยงามปกตินะฮะทำสีมาดีนะครับผม ตำหนิไม่ค่อยมีอะไรนะฮะสีมันก็เหมือนกับไซโคเรนเจอร์ตัวอื่นนั่นแหละแค่เปลี่ยนเป็นสีเขียวเฉยๆแค่นั้นเอง เข็มขัดก็โอเคไม่มีรอยบุบบางตัวของไซโคเรนเจอร์มันจะมีรอยเหมือนรอยโดนกดอ่ะอันนี้ไม่มีนะฮะ ขาเขอก็ลงสีมาดีเกราะก็ปกติเลยข้างหลังก็มี มีอันนี้ด้วยผมเพิ่งสังเกตว่ามันมีเออตัวอื่นก็มีมีเหมือนกันนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมมือเปลี่ยนเนี่ยให้มาสองอันนะฮะ เป็นมือขวา ที่เอาไว้ถืออาวุธแล้วก็มือซ้ายไว้กำหมัดนะฮะ มือขวาถืออาวุธเนี่ยเอาไว้ถือสิ่งนี้นะครับผมเป็นกริดของไซโคกรีนผมจำชื่อไม่ได้มันมีชื่อป่าวะ แต่ว่ามันเป็นอาวุธที่ ที่เขาได้รับมาตอนที่แปลงกลายเป็นจากจากซูเปอร์โซนิกกรีนเป็นไซโคกรีนอ่ะก็คือมีมาอยู่แล้วนะครับผมซึ่งในอนาคตกริดอันเนี้ยมันจะกลายเป็นหนึ่งในไอเทมสำคัญของช่วงหนึ่งเลยของ Power Ranger ในฉบับ comic นะฮะทีวีซีรีส์ไม่มีนะครับตัวนี้ต้องลืมบอกไป นะครับผม นี่ก็เป็นทั้งหมดของการรีวิวตัว Psycho Green Ranger นะครับคะแนนที่ผมให้นะตัวนี้นะจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด คะแนนแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้มีคุณค่าในแง่ของการเป็นของเล่นมากขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าตัวผมเองอะที่ชอบแล้วก็ซื้อตัวนี้มาเนี่ยเพราะว่าผมอยากให้มันครบทีม Psycho Ranger แล้วก็อยากเก็บ character ที่เป็น original character ของ Power Ranger เอาไว้นะฮะ เพราะว่าเราไม่มีทางเห็นตัวละครแบบนี้ ไปโผล่อยู่ในอ่า อะไรนะ โชโด มีอะไรอะของของฝั่งบันไดแน่ๆ ไม่มีทางได้เห็นนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเป็น original character ของฝั่งนี้เนาะ นานๆออกมาทีก็ซื้อเก็บไว้นะครับผม แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ชอบอะไรพวกเนี้ย ไม่ต้องซื้อก็ได้มันแพงนะฮะ เพราะว่าอย่าง body รุ่นเก่าๆ กล่องเก่าๆ มันก็อยู่ประมาณพันหนึ่งพันสองเท่านี้พันสามเต็มที่ก็เท่าพันสามเนาะ นะฮะถ้าเป็น remaster ก็จะจะเจอสูงสุดถึงประมาณพันเจ็ดพันแปดแต่ว่า ของมันแถมเยอะนะฮะจุดขยับมันดีสีเสือมันลงมาครบแล้วมันคือตัวจบของจริงของลายนี้นะฮะ อันนั้นราคาประมาณนั้นอ่ะมันน่ามันอยู่รับได้มันรับได้มันไม่ได้น่าเกลียดมากขนาดนั้นนะฮะแต่ว่ากล่องเนี้ย คือมา สองพัน บวกถ้าเกิดผมได้ของครบๆนะแต่พอดีตัวนี้ของมันหายนะฮะน้องท็อปเขาก็เลยลดราคาให้ นะครับผมถ้าเกิดคุณไปซื้อเต็มๆอ่ะ ถ้าเกิดคุณได้ มาต่ำกว่า พันแปดร้อย ก็คือซื้อไปเลยนะฮะซื้อเก็บไว้แล้วก็เอาไว้ขายทีหลังก็ได้แต่ถ้าเกิด คุณได้มา สองพัน บวกๆเงี้ยแล้วคุณไม่ได้ชอบอะไรมากมันคือการเอาเงินไปซื้อ character ที่คุณไม่ได้ปลื้มคุณก็อยากได้เก็บไว้เฉยๆ ถามผมผมไม่แนะนำอะไรแบบนั้นนะครับแต่สำหรับตัวผมผมโอเคนะผมชอบผมอยากได้ผมว่าจะหาให้น้องท็อปหาให้กล่องหนึ่งที่มันมีตัวเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะจะได้มีสองตัวเอาไว้เล่นตัวหนึ่งเอาไว้เก็บตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของการรีวิวในวันนี้นะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้มีคลิปใหม่ๆของเรานะครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะจะเป็นตัวไหนจะมีอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็รอติดตามกันในสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.